อุทัย ชัยนาท สุพรรณบุรี หรือจังหวัดใกล้เคียงครับ ถ้างานใหญ่ๆ คุณเอาไปโรงกลึงอื่นแล้วไม่สามารถที่จะคว้านหรือกลึงให้ได้นะครับ ความยาว 60 นะครับ 60 เซน เพลาเขาเตรียมมาให้นะเจ้าของรถเตรียมเพลามาให้เพียงแต่ว่าตัดให้เท่ากับเพลาเดิม แล้วก็เชื่อมให้เขา แล้วก็กลึงเกลียวปลายนิดหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ คว้านเสร็จก็เอาลงนะครับ ก็คือให้เข้าเพลาได้ หลวมได้นิดหนึ่ง 2-3 จุดเพราะว่าเขาไม่ซีเรียสเพราะของเดิมนี่ก็หลวมไม่เป็นมิลแต่ตอนนี้เขาต้องการที่มันใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับเพลาใหญ่ขึ้น ตอนนี้ก็รับไป 5,000 นะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะเสร็จ เพราะว่าเขาเจ้าของรถบอกว่าวิ่งไปหลายโรงกลึงแล้วไม่มีใครทำก็เสร็จที่เสี่ยชานะเสี่ยชาเนี่ยรับงานใหญ่ๆถ้ามันจับเบี่ยงเครื่องกลึงได้ผมก็จับเบี่ยงไปแล้ว ถอดป้อมมีดออก เงิน 5,000 หาได้ภายในวันเดียว มันไม่ได้ง่ายหรือมันไม่ได้ยาก แค่มีแนวทาง โอเคครับผม ยาวไปยาวไป